เปิดราคาแหวนเพชร สิบสอง กะรัต ณเดชน์-ญาญ่าซื้อบ้านได้เป็นหลัง หลังจากที่ณเดชน์ขอญาญ่าแต่งงาน หลายคนสนใจแหวนเพชร สิบสอง กะรัตที่ณเดชน์สั่งทำเป็นพิเศษ เราได้ไปตามหาราคามาให้แล้ว มูลค่าชวนอ้าปากค้างซื้อบ้านได้เป็นหลังทำเอาแฟนฟินกันกระจาย ไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อช่วงค่ำวันที่ ห้า มิถุนายน ณเดชน์ขอญาญ่าแต่งงาน พร้อมโชว์รูปภาพสุดหวาน ควงคู่โชว์รูปแหวนมั่น หลังณเดชน์คูกิมิยะ ทำเซอร์ไพรส์ขอญาญ่าอุรัสยาแต่งงานที่อิตาลี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและสวยงาม และมีแก๊งเพื่อนๆของทั้งคู่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา และสิ่งที่หลายคนต่างให้ความสนใจก็คือแหวนเพชรที่ณเดชน์ใช้ขอญาญ่าแต่งงาน เพราะเพชรเม็ดใหญ่กระแทกตา ที่มาก็ไม่ธรรมดา ทำเอาอยากรู้ราคากันเลยทีเดียว สำหรับแหวนเพชรนี้ ณเดชน์ได้สั่งทำพิเศษ เพื่อนำมาใช้ขอญาญ่าแต่งงานโดยเฉพาะ ซึ่งมีมูลค่ากว่า สิบสอง กะรัต เพื่อฉลองที่ทั้งคู่รักกันมานาน สิบสอง ปีนั่นเอง และผู้ที่ทำแหวนนี้ก็คือเจ้าของร้านดีไซเนอร์ได้ออกแบบเพชร สิบสอง กะรัต ทรงรีรูปไข่ วี วี เอส ย่อมาจาก Very Very Slightly Included เป็นเพชรน้ำงามบริสุทธิ์ แทบจะไม่มีตำหนิ ในเนื้อเพชรที่สั่งทำพิเศษ ซึ่งณเดชน์ซุ่มเงียบทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้เมื่อลองเข้าไปตรวจสอบราคาแหวนที่เว็บไซต์ ซึ่งเป็นช่องทางที่ผู้ออกแบบแหวนให้กับณเดชน์ อัปเดตเครื่องประดับและจิวเวลรี่ จำหน่ายทางออนไลน์ พบว่าแหวนเพชรรูปวงรีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สิบสอง กะรัต มีลักษณะใกล้เคียงกับแหวนเพชรรูปวงรีน้ำหนัก ห้า กะรัต สนนราคาอยู่ที่วงละ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวประมาณ สี่ล้านแปดแสน บาท ซึ่งคาดว่าราคาแหวนของณเดชน์นี้น่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สี่ล้านบาทกันเลยทีเดียว